สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามานะคะ ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เดี๋ยวพาดูบรรยากาศหน่อยนึงเนาะตอนนี้แดดแรงมากนะคะ ตอนนี้อยู่กลางนานะ อันนี้จะเป็นป่าพริกนะคะจะเป็นพริกหยวกที่จ๋าปลูกเนาะตอนนี้ราคานะคะพริกหยวกค่อนข้างดี แต่ ไอผักชีไทยนะคะ อยู่ข้างล่างนู่นเนาะผักชีไทยไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกปีไม่ตายนะ ปีนี้ตายปีไหนที่ทำตายทุกปีเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เดี๋ยววันนี้จะไปขายผักที่ตลาดเสียงอดิศรเนาะเพราะว่า เราก็ต้องไปทำมาหากินหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าอยู่เฉยๆเราสบายเกินนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพริกนะคะที่จ๋าปลูกจะเป็นพริกหยวกเนาะก็เก็บได้2รอบแล้วนะคะพริกหยวกเนาะFC ถามมาแดดส่องไหมเดี๋ยวดูก่อนเอาทางนี้ดีกว่า ตอนนี้นะคะ FC ถามมาว่า จ๋าเลขที่จ๋าฝันอะตอนนี้ฝันหรือยังมันแดดมันแยงตาหน่อยนะคะ ก็คือว่าเอาสะท้อนหัวเหม่งด้วย <laughs> เดี๋ยว FC จะบอกว่า ไม่ได้สวยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ค่ะนะคะ ก็ตอนนี้นะฝันแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องราวความฝันที่แบบว่ามันมีเลข4ตัวนะให้ FC เอาไปจับลุ้นเอานะคะ ก็คือตัดหน้าตัดหลังอะไรเงี้ยลุ้นไปนะคะ สำหรับ FC ที่อยากได้มะขามหวาน มาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะ เป็นกำลังใจไงนะคะแลกเปลี่ยนกันเนาะถ้าถูกหวยอย่างเงี้ยก็แลกเปลี่ยนกันกับกดไลค์กดแชร์เอาอะไรเงี้ยก็ใครที่อยากได้มะขามหวานจะเป็นพันธุ์สีทองแบบฝักนะโลละ150นะคะโลละ150 3โลส่งฟรี รอบวันอังคารนี้นะยังว่างอยู่10โลเท่านั้นนะคะแล้วก็ มะขามสีทองแบบแกะเปลือกนะคะแกะเปลือกเนาะยังว่างอยู่10แพ็คนะรอบวันอังคารแล้วก็มะขามกวน ยังว่างนะคะยังว่าง4กิโล RFC ที่อยากได้นะคะไปเป็นของฝากหรือเอาไปไว้ทานนะคะก็แอดไลน์มาที่เบอร์065 837 5812โอ้ลมแรงไม่รู้ได้ยินเสียงแจ่มหรือเปล่านะลมแรงมาก ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะคะว่า จ๋าฝันเนาะ ไอ้วันก่อนนะมันเป็นความฝันว่าอยู่กลางนาแบบนี้แหละอยู่ทุ่งนานะก็คือนาที่จ๋าอยู่นี่แหละ เห็นพระนะธุดงค์โอ้แบบเหมือนกับที่จ๋าเคยทำคลิปอะที่ว่าพระลงมาจากทับเบิกอะที่ว่า เดินข้ามเขาไปน้ำหนาวไปทางฝั่งน้ำหนาวอะ นั่นแหละนะคะทั้งหมด ช่วงนั้น ตอนนั้นนะ400กว่ารูปแต่ในฝันนะเดินตามคันนาที่นานะ โหแบบว่า มองไปนี่เหลืองเลยคือนุ่งจีวรสีเหลืองเนาะเหลืองแบบเต็มนาเลย ก็ ในฝันอะ จ๋าถามว่าเอ้าพระเดินธุดงค์มาตั้งแต่ตรงไหนตอนไหนทำไมไม่ได้ยินข่าวปกติจะมีการประกาศใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย จ๋าไม่รู้ว่าเป็นฝันดีหรือเปล่าแต่ลมแรงมากตอนนี้ จ๋าไม่รู้ว่าเป็นฝันดีหรือเปล่านะเพราะว่า ไม่เคยฝันไม่เคยเห็นฝันพระธุดงค์แบบเดินแบบเป็นเส้นแบบ เยอะมากอะ เชื่อไหมคะว่าจ๋าถามในความฝันนะว่าพระธุดงค์ที่มาเดินอะ ทั้งหมดกี่รูปเขาบอกว่า 4,000 นะคะ370 รูป 4,370 รูปถ้า FC ที่อยากได้ไปซื้อหวยนะก็ตัดเอานะ437 370แล้วก็430ตัด2ตัว3ตัวได้เลยนะคะชอบตัวไหนก็จับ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 ตัดตัดตัดได้เลยเนาะ FC นะคะที่มาดูคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยนะถือว่าถ้าตาม ความเป็นจริงตามภาษาของจ๋าเองอ่ะจ๋าก็ว่า ฝันดีมากนะคะฝันดีมากแดดร้อนแสบมากเข้าร่มก่อน ก็ฝันดีมากเดี๋ยวยังไงนะ FC ก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะทั้งหมด 4,000 นะคะ370 รูปอ่ะก็ตัดเอานะคะตัดหน้าตัดหลังอย่างนี้นะสุดท้ายนี้เนาะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับ FC ทุกท่านที่เป็น FC ของจ๋าก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะแล้วก็ใครที่อยากได้มะขามก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0658375812 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ